หาเอาอันที่นั่นน่ะ พาชิริวน่ะพา นั่นมือ ถุงมือตรงนี้ไม่มีจังอันเลยฮะ
อ๋อไม่ใช่ได้กูใช่เลย
ไม่มัน หรือว่าไฟมันแรงไหม อันหน่อยมันจะไหมหมดอ่ะ ไฟมันแรง เนี่ยตรงนี้น่ะมันไหมไหม
เอาอีละ จะพลิกเด้อเดี๋ยวค่อยไป
ใคร
มานี่ก่อน
ร้อนเกินไปอีกแหละ คนซับร้อนเกินอีกแหละ ต้องทายไกลๆอีกแหละโอ้ เอา เดี๋ยวจิตหัวอันนั้นตำๆดอก
ขอให้เปิดเด็กมัน ไฟไปเกียร์ไฟมัน แรง
ไฟมันแรงแล้วมันไหม้บ่องมัน ตอนยังมีทันก่อไฟก็คือยังหล่มเด้
ตายแล้วตายแล้ว
ยังไม่มีวิวเลยไม่มีคนแชร์เลย จี้เขาไปดูดูนี่แม่แก้วสตอรี่เด้อ แม่แก้วสตอรี่เด้อ ยังไม่มีคนรู้เลยเนี่ย ยังไม่มีคนเข้ามาเลย
เนี่ยจับ
มายัง
เอาเลย
ข้าวหลามเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งข้าวหลามเด้อเนี่ย ไทยตาแต่เฮ็ดข้าวหลามเนี่ย
<laughs> ใจตาแตกว่ะ <laughs> หมุนยังหมุนสวยยังอันใหญ่นั่นเลยยังไม่หมุนมา เอออันใหญ่นะหันทางนี้กันนะ เอาใส่ไฟอีกไหม
เดี๋ยวเห็น
ข้าวหลามเด้อข้าวหลามเด้อเผาข้าวหลามเด้อจ้ะเนี่ย ถ่ายสดถ่ายสดถ่ายสด แม่แก้วสตอรี่จ้า ทำข้าวหลามกินจ้ะ
เราก็ตั้งอยู่หั่นน่ะกดใหญ่นี่พุ่นน่ะ
ข้าวหลามจ้ะข้าวหลาม
เอาตัวสาวไปดึง